ชมสวนหน้าบ้านยายจุดต่อ นี่ก็มีต้นชมโคดอกสีชมพูสวยมาก นี่คือต้น มะเหมา ตอนนี้กำลังติดลูกยัง ยังไม่แก่ อ่ะยายปิ๋ว ยายปิ๋วมายัง ฮะ ยายจุดจะไปสิได
ไปหนองหาแล้วบ่
ฮะ
รถยัง
บดีไปไปเมื่อคืนนี้แล้ว มะม่วง
ใช่มาให้ลูกหลานดูบ่
เออ หาเก็บไว้หรือจะลงคลิป
พวกเขาจานนูหน้าพ่อข้ายก
โอ้ย เจ้าสิมาเก็บหยัง นี่ป่ากล้วย ยายปิว โอ้มะม่วง อันนี้อกร่องนะคะยังไม่ <coughs> จะแก่ละ <coughs> เดี๋ยวเก็บไปบ่ม <coughs> นี่กับมะม่วง มะม่วงเยอะมาก <coughs> นี่กับมะม่วง ป่ากล้วย <coughs> อันนี้ก็มะ อันนี้ต้นยอ มะม่วง นี่บ้านหลังเล็ก ต้นลำไยค่ะ ข้างในก็มีมะม่วงอีกแต่เข้าไปไม่ไหวละยุงเยอะ ต้นมะพร้าว นี่ต้นอะไรอ่ะ น่าจะต้นมะรุม <laughs> มะม่วง นี่ก็มะม่วง มะม่วงเยอะที่สุดปีนี้ อ๋อที่ต้นกระท้อน ต้นกระท้อน แต่ แมงเต็มไปหมดแมงชอบ อยู่บนต้นกระท้อน ส่วนที่นี่ปลูกแบบ ธรรมชาติไม่ ฉีดยา ไม่มีสารเคมี จบด้วยมะม่วง อีกแล้วค่ะ